จากกรณีที่บิ๊ก ทองภูมิ สิริพิพัฒน์ประกาศยุติการร่วมค่าย Luster Entertainment ของกานต์ วิภากรภรรยาของเสก โลโซเหตุที่ยุติบทบาทจากสาเหตุทางด้านจิตใจและร่างกาย พร้อมกับรู้สึกหวาดระแวงและรู้สึกไม่ปลอดภัยจากการที่มีบุคคลอื่นกระทำการเลื่อยกุญแจบ้าน และกระทำการต่างๆที่เป็นการรุกล้ำพื้นที่ส่วนตัว ล่าสุดวันนี้ กานต์ได้ออกมาโพสต์ข้อความในเฟซบุ๊กส่วนตัว โดยเอาหลักฐานเกี่ยวกับการเงินมาแฉ หนุ่มบิ๊ก ทองภูมิ โดยมีข้อความว่า เบิกเงินไปทำบ้านแต่ละอย่างยังไม่ดีแคร์เลยแล้วไม่พอยังไม่ทำหาอะไรสักอย่างแล้วเงินกูอยู่ไหน แล้วช่างโซฟาก็ทวงเงินแล้วมึงก็เบิกจากโทรศัพท์ของกูด้วยตัวมึงเองไปหมดเต็มจำนวน ทุกอย่างทุกบาททุกสตางค์แต่กูไม่รู้จักช่างเลย ใครเบอร์อะไรยังไม่พอมึงสั่งอะไรใครไว้ยังไง กูก็งงกูจะตามช่างก็ไม่มีเบอร์นี่แม่งค้างงานไว้เงินมึงก็เอาไปหมดละมาจัดการให้เรียบร้อยเดี๋ยวนี้เลย แล้วไอ้ช่างมันหายหัวไปไหนเอาเงินไปหมดละเสือก็ไม่มาทำให้เสร็จ หรือว่ามึงเป็นคนเอาเงินไปช่างก็เลยไม่มาทำแล้วไม่จ่ายเขา บอกมาเดี๋ยวนี้เลยเบอร์ช่างกูก็ไม่มีเขาฟ้องมึงกูก็ช่วยไม่ได้กูยังไม่รู้จักเลยคนไหนนะวะเนี่ยตกลงเหี้ยอะไรกันไว้ยังไง สร้างแต่เรื่องที่ผ่านมาก็เป็นอย่างนี้แหละแต่กูอดทนไม่อยากดูแต่ตอนเนี้ยมันก็ต้องพูดแล้วละเพราะยังไม่ได้ทำหาอะไรเลยแล้วเงินเอาไปหมดแล้วแปลว่าอะไรชี้แจงมาด้วยไม่งั้นเจออีกหลายคดีนะคะ ทองภูมิที่รักถุย ก็บอกอยู่ว่ากูไม่ได้ใจดีเหมือนหน้าตานะเว้ย อย่ามาเลอะเทอะกับกูคนละรุ่น รายละเอียดอยู่ที่ Facebook ตามนั้นเลยค่ะ และในเวลาต่อมาทางด้านการได้โพสต์คลิปหนุ่มบิ๊ก ทองภูมิใน Facebook ส่วนตัวพร้อมระบุข้อความว่า สันดานที่แท้จริงปากพาซวยไลฟ์สดพาดพิงถึงเราและนำข้อมูลเท็จขึ้นสู่ระบบคอมพิวเตอร์ หมิ่นประมาทโดยการโฆษณาศิลปินของเราคนนี้มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ผิดธรรมเนียมประเพณีของค่ายเรานี่คือแค่ตัวอย่างบางตอนเหตุเกิดเมื่อประมาณวันที่ 23 ธันวาคม 2567 ซึ่งตอนนั้นว่าจะฟ้องแต่อภัยก็เลยไม่ฟ้อง ณ บัดนี้คดีความมีอายุ 3 เดือนก็คือยังไม่หมดอายุเราก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายสูงสุด เครื่องหมายสี่เหลี่ยมกานต์ วิภากร เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Luster Entertainment เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโลโซ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเซโคลโซ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมยื่นฟ้องต่อศาลภายในอาทิตย์หน้าทั้งหมดทุกคดี เพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างต่อเด็กและเยาวชน ไอ้พวกที่อยู่ในไลฟ์มีทุกตัวโดนหมดเจอหมดทุกตัวรอหมายศาลเตรียมเงินในบัญชีให้ครบ7หลักไม่งั้นก็นอนคุก